สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะ เรื่องส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ เป็นคณิตศาสตร์ของป .1 นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะ อันนี้เขา ให้มาแบบนี้เป็น รูปวงกลม3วงแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยเขาจะกำหนดเลขมาให้นักเรียนแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดเนี่ยเขาให้หาไอ้วงกลมที่มันยังไม่มีเลข ให้นักเรียนหาเลขมาเติมให้ถูกต้อง ก็คือ วงกลม2วงนี้นะคะ จะต้องเอามา บวกกันนะคะ บวกกันแล้วจะได้เท่ากับวงกลมข้างบนนะคะทีนี้วงกลมข้างบนมีเลข10อยู่นะคะ วงกลมข้างล่างก็คือต้อง4บวกกับเลขอะไรนะคะ ถึงจะได้เท่ากับ10นะคะ นักเรียนก็นับ4ไปถึง10 4แล้วก็5 6 7 8 9 10นะคะ ได้6นิ้วนักเรียนนับได้6ก็เติมเลข6ลงไปค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ6นะคะ รวมกับ4เท่ากับ10ถูกต้องไหมคะ6บวก4หรือว่า4บวก6เท่ากับ10นะคะ พอจะเข้าใจไหมคะทีนี้ดูต่อนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ให้เลข8มาเลข8นะคะ เท่ากับ2รวมกับอะไร2รวมกับอะไรได้8นักเรียนก็นับ2ไปถึง8ค่ะ2แล้ว3แล้ว4แล้ว5แล้ว6แล้ว7แล้ว8ได้6นะคะ ได้6นักเรียนก็เติมเลข6ลงไป6นะคะ6รวมกับ2ได้8 6บวก2ได้เท่ากับ8นะคะนี่นะคะ6บวกกับ2ได้เท่ากับ8นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ9เท่ากับ5บวกกับอะไร5บวกอะไรได้9หนูก็นับ5ไปถึง9 5แล้ว6และ7แล้ว8แล้ว9ได้4นะคะ ก็เติมเลข4ลงไปเลย45บวก4เท่ากับ9นะคะ5บวก4ได้เท่ากับ9นะคะ5บวกกับ4ได้9ต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไป7นะคะ ให้เลข7มา7เท่ากับ3บวกกับอะไร3บวกอะไรได้7หนูก็นับ3ไปถึง7 3แล้ว4แล้ว5แล้ว6แล้ว7ได้เท่ากับตรงนี้เป็นเลข4 3บวก4ได้เท่ากับ7นะคะ พอจะเข้าใจกันไหมคะนักเรียน ลองไปทบทวนดูนะคะ